ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่เกมสาวถ้ำนะครับผมกับทุนห้าสิบบาทนะฮะก็จะไปจบที่ไหนยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะจ๊ะยาวๆกันไปนะครับผมฮึบ โอเค อ่าก็สำหรับใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะฮะแต่ตอนนี้ลุ้น scatter จะเข้าหรือเปล่าฮึบ จะมาแต่วันเลยหรือเปล่า ฮึบโอเคเข้ามาแล้วนะฮะโอ้ scatter มาแต่วันเลยนะครับผมโอ้โหเอาเรื่องจัดนะอืมรู้เรื่อง ไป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 ลุ้นกันยาวไปฮึบ โอเคดอกแรกก็บอไปเลยนะฮะโอ้โหได้เคมา ต่อมาฮึบ เย็ดเคหน้าฟ้ามาถึงดอกนี้เจ็ดร้อยยี่สิบครับผมโอ้โหเอาเรื่องจัดนะอืมเป็นเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ไปเลยนะครับผมโอ้โหยาวไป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 ฮึบ ไปก่อนเลยนะฮะหน้าแดงมาอีกดีโอ้โหดอกนี้สองร้อยยี่สิบห้านะผมโอ้โห ยาวไปยาวไปหืมมาถึงเกือบพันแล้วนะโอ้โห เอาเรื่องจัดนะฮะ ไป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  คิวมา ได้มาแปดบาทนะครับผมเฮิบเราไม่มีต่อนะยาวไปต่อยาวไปต่อโอ้โหว้าวไป เฮิบ เจมาเบาๆไปนะฮะโอ้โห เฮิบต่อไปได้สิบมาดีสามสิบหกบาทนะฮะโอ้โหแล้วไปได้เคต่อด้วยนะครับผมนะสี่สิบสองบาทแล้วต่อด้วย เอ สิบหกบาทฮึบ โอ้โห แหมอย่าไปอย่าไปอย่าไปได้สิบมา ฮึบ เอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูกแม่เอ้ย ไม่ได้มองนะ <laughs> มันหมดแล้วนะแต่ก็บวกมาพันกว่านะเพิ่ม bet ไปเลยแล้วกันที่สิบบาทไปกันหน่อยแล้วแจกกันหน่อยแล้วมันจะเข้าต่อเลยหรือเปล่าเนี่ยฮึเพิ่ม bet ปุ๊บมาปั๊บเลยเหรอโอ้โห เอาเรื่องนะถ้ามาเนี่ย โอ้โหไม่มานะแม่ ไอเราก็ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย <laughs> อยาก เออสำลักน้ำลายแอบยาวไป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  เฮ้บโอเคเจมานะผม อือหือ เฮ้บโอ้โหบอไป บอไป เอ้ยเอาหน่อยลูกมาหน่อยลูก โอ้โห พอขึ้นเป็นสิบไม่ค่อยมาเลยนะเฮ้ย scatter มาเปล่ามาเปล่าโอ้วันนี้ scatter มาให้ลุ้นบ่อยมากแล้วมันก็เข้าแล้วนะโอ้โหเอาเรื่องจัดนะโอ้มาบ่อยมากนะให้ลุ้นเนี่ย เฮ้บ โอเคนะฮะได้นาเขียวไป เฮ้บแม่ ยาวไปยาวไปยาวไปกันนะครับผม ลุย เฮ้บ โอ้โห มาหน่อยสิบมาแล้วนะครับผมเฮ้บ แรกๆนะช่วงช่วงแรกๆนี่ก็จะเป็นแบบเก็บคูณไปก่อนนะให้มันเข้าอันนี้เข้าหน่อยก็ดีเก็บคูณไปนะ ฮึบเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเออเจมา ฮึบ โอ้โห สิบมา เฮ้ยอืมเสียดายนะ แหม่ มันไม่ค่อยมีต่อนะฮะ เหมือนรอบนี้ไม่ค่อยเข้าเลยไม่ค่อยมานะฮะ เข้าให้ก็จริงแต่ไม่แจกนะฮะโอ้โหรอบนี้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอเคได้มาแค่สี่แปดบาทนะโอ้โหเขาอุตส่าห์เข้าทั้งทีนะเข้าน้อยจัดเพิ่ม bet ไปเลยแล้วกันนะผม อ่าตอนนี้ bet สามสิบแล้วนะฮะยาวไปยาวไปยาวไปเฮิบ เฮิบโอเคเจมาเฮิบมีต่อไหม โอ้โหไม่มีนะโอ้เอาหน่อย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 โอ้อะไรวะเนี่ยเฮิบโอ้โห เอาหน่อยลูกเอ้ย เจมาเบาๆไปเฮิบ หน้าเขียวไปเจ็ดสิบสองบาท ได้เจต่อนะฮะโอ้โห เคมา เออโอ้โห แม่นิ่งเลยได้หน้าเขียวไปต่อสามสิบนะครับผม โอ้โหนี่แล้ว เสียดายหน้าแดงมากเมื่อกี้ เอาหน่อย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  ลูกเอ้ย โอ้โหดูมัน ดูมัน ได้เคมาเบาๆไป เออ เอ้ย โอเค ในนามูกับเจไปนะฮะ โอ้โหมันนิ่งมันนิ่งจัดเลยช่วงหลังเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหพอขึ้นเบ็ดมา หมดเลย ดูดิจากเป็นพันนะลงมาเหลือห้าร้อยนะมันดูดคืนนะในนาทองไปดอกนี้นะร้อยสิบสี่บาทไว้เข้าได้เคไปต่ออีกสามสิบหกบาทฮึบโอ้โห แหมคือมันน้อยนิดนะฮะเสียไปอย่างเยอะนะครับผม อ่ะมันเริ่มดูดคืนนะมันเริ่มดูดคืนนะ โอ้โห เฮ้ย เราเราก็ยังเล่นต่ออยู่นะก็แบบ เอากำไรมาเล่นนะนะแต่ตอนเนี้ย scatter เข้าแล้วนะเข้าแบบงงๆนะโอ้มาถึงก็เข้าเลยรู้เรื่องเลยนะฮะ โอ้ยขอไปครับผม โอเค อย่าไปอย่าไปอย่าไปเฮ้ย เอาหน่อยลูก โอเคเจมานะฮะ ต่อไหมอืมไม่มี เฮ้ย นั่นแหละหน้าม่วงมาเก้าสิบนะผมดอกนี้ได้หน้าเขียวไปต่อดีร้อยแปดบาทฮึบโอ้โหเราไม่มีต่อเสียดายนะ โอ้โห สิบไป ฮึบ อือ เอาหน่อยลูกเออเคมาดอกนี้หกร้อยครับผมโอ้โหเอาว่ะนะฮะยาวไปยาวไปยาวไปนะครับผมโอ้โหสวยงาม เฮิบ เฮิบอือหือ เฮิบ โอ้โหดูมันนิ่งเลย เฮ้ยเอาหน่อย เอาหน่อย โอ้โห อ่ะก็ยังดีนะฮะก็ยังดีนะฮะ โอเคนะผมว่าผมพอเท่านี้ก็ดีกว่าผมว่ามันเริ่มดูดคืนแล้วล่ะนะก็ จากทุนเท่าไหร่เองนะทุนห้าสิบเองนะขึ้นมาพันสี่นะโอ้กำไรเป็นพันเลยนะผมแล้วก็ ใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะก็ถ้าใครอยากดูวิธีการสมัครนะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปเลยแล้วกันงั้น ไปกันเลยแล้วกันไปลุย เว็บ อ่านี่ก็เป็นวิธีการสมัครสมาชิกของ ยูฟ่าไซต์แปดแปดนะฮะก็สมัครยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมนะขั้นตอนที่หนึ่งนะก็กรอกเบอร์โทรเข้าไปสิบหลักนะเบอร์โทรของท่านนะครับผมเมื่อกรอกเบอร์โทรเสร็จแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขนะฮะแล้วก็กดยืนยันเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็จะมีรหัส โอ ที พี เข้ามาสี่หลักนะก็เราก็กรอกรหัส โอ ที พี จากมือถือของท่านนะเข้าไปเลยนะครับผมสี่หลักนะก็จะไปสู่ขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับผมนะกรอกกันเลย ฮึบเนี่ยฮะขั้นตอนที่สามนะครับผมก็เลือกรหัสผ่านของท่านนะใส่รหัสผ่านของท่านเข้าไปนะครับผมแล้วก็เลือกธนาคารของท่านนะกรอกเลขที่บัญชีเข้าไปนะเท่านี้ก็เป็นอันสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเราก็ เลือกเลยนะฮะว่าจะไปเล่นสล็อตนะเกมกีฬาหรือคาสิโนนะครับผมก็เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะฮะก็ไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะสำหรับคลิปนี้ไปละสวัสดีครับผมเว็บ